สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำภาคเช้านะครับของวันจันทร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เช้านี้ผมมีการบ้านมาฝากหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับก็คือเป็นคู่ EURAUD นะครับใน Time Frame Day นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Day นะครับ Day ในแนวโน้มทั้งหมดนะครับถ้าชุดนี้นะครับก็คือเราก็ยังมองเป็น uptrend นะครับเพราะว่าราคามีการขึ้นพักทะลุมาตลอดเลยนะครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับล่าสุดของเขานะครับก็คือเขาทำ high ใหม่ได้อีกรอบนะครับตรงนี้นะ ผมก็เลยจะมองแบบนี้ขึ้นพัก ทะลุแบบนี้นะครับนี่ก็ถือว่าทะลุนะ แล้วก็พักใช่ไหมครับทะลุ นะครับ ก็คือเขาสามารถทำ higher high ใหม่ได้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น higher low นะครับ ถึงแม้ว่าจุดนี้ มันจะเท่ากันนะครับ มันรับอยู่นะครับแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าถ้ารอบที่สามเนี่ยก็คือเขาจะไม่ค่อยแข็งแกร่งแล้วนะครับเพราะว่า ถ้ามาทดสอบได้ถึงขนาดสามรอบเนี่ยก็มีจังหวะแค่ขึ้นแค่นิดเดียวแล้วก็อาจจะลงต่อได้นะครับแล้วในภาพรวมเขาก็สามารถขึ้นมาทำเป็นเอ่อ Head and Shoulder ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมมองว่าก็จะใช้เวลาหลายวันอยู่แต่เราจะไม่ได้เล่นไกลขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าเราออกหนึ่งล็อตเนี่ย ขยับแค่ร้อยจุดเราก็พอแล้วนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยจุดก็พอแล้วนะฮะ แล้วทีเนี้ยจุด Hedging นะครับจุด Hedging ก็จะเอาไว้ที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ทีนี้นะครับเราไปหาจุดเข้าในหนึ่งชั่วโมงกัน ถ้าแนวโน้มเป็นขาขึ้นเราจะมอง อาร์ เอส ไอ ที่ตรงไหนครับ เราจะมอง อาร์ เอส ไอ เมื่อเขา oversold นะครับ แล้วจังหวะต่อไปก็คือเขามีการกลับตัวของราคาหรือยังในกรอบโซนราคาที่เราคาดการไว้ก็คือโซนนี้นะครับ ตอนนี้มีการขึ้นพักนะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นก่อนนะว่าเขาจะมีการกลับตัวของราคาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแผนก็คือเราจะรอจังหวะที่ราคามีการกลับตัวขึ้นพักทะลุนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาทะลุแบบนี้แล้วจังหวะที่เขาย่อลงมาเนี่ย ให้มันใกล้กับฐานศูนย์ที่สุดนะครับที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับแล้วจังหวะนั้นเราจะออกออเดอร์ buy นะครับ ที พี ก็เอาไว้แนวต้านเดิมในหนึ่งชั่วโมงก็ได้หรือว่าห่างจากจุดทุนประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดก็พอนะครับถ้าออกหนึ่งล็อต นะฮะ ก็แผนก็ประมาณนี้นะครับแล้วการกลับตัวของราคาก็คือมีสองแบบเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้คือแบบแรกนะครับกลับตัวแบบแรกแบบที่สองก็คือจะเป็นการกลับตัวสองรอบขึ้นพักทะลุพักทะลุแบบนี้นะครับ เนี่ยและจังหวะที่เขาพักแบบนี้ถึงจะได้วางแผนบายขึ้นไปนะครับถ้าเป็นการกลับตัวในแบบที่สองนะฮะ โอเคสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับแผน หน้างานนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปวางแผนเป้าหน้าเทรดกันได้นะครับว่าจะ วางแผนกันยังไงดีนะครับแล้วก็อย่าลืมคำนวณ เอ็ม เอ็ม ด้วยนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์ทุกครั้งนะครับว่า เรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับจากจุด Hedging ถึงจุดทุนของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้ในกรอบราคาที่ผมทำโซนไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยจุดนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบจุดนะฮะ ก็ มันก็ถือว่าห่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ไปคำนวณ เอ็ม เอ็ม ก่อนนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์ว่ารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคตัวนี้จะทำเป็นเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ให้ประมาณนี้นะครับเอาไว้มาดูกันว่าเย็นนี้เขาจะไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ